คนไทยในอเมริกาเคลื่อนไหว เผยอาชีพที่แท้จริงของบังแจ็ค หลังจากที่บังแจ็คเผยภาพแตงโม นิดา พัชรวีระพงษ์ก่อนออกมาสารภาพว่าเป็นคนโพสต์ Facebook Happy Melon ของสาวแตงโมเอง อ้างคุณแม่ภนิดา ศิระยุทธโยธิน แม่แตงโมเป็นคนอนุญาต ทำเอาทางด้านเพจ CSILA ทนไม่ไหวกับเรื่องนี้ประกาศล่าตัวบังแจ็คทันที ล่าสุด เดวิดเจ้าของเพจ CSILA ได้โฟนอินเปิดใจถึงเรื่องนี้ผ่านทางรายการโหนกระแส ดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ออกอากาศทางช่อง 3 ยอมรับว่าคนไทยที่สหรัฐอเมริการู้สึกรำคาญกับบังแจ็ค คุณเป็นคนขับเคลื่อนเพจ CSILA เห็นว่าตามเรื่องบังแจ็ค เดวิด ตามมาตั้งแต่เรื่องแตงโม ตอนแรกไม่ได้ให้ความสนใจกับเขามาก จนกระทั่งเห็นเขาเอาภาพแตงโมมาเปิดเผย จนผมรู้สึกทนไม่ได้เลยต้องออกมา คุณเดวิดอยู่อเมริกา เดวิด ใช่ครับ เห็นบอกล่าสุดตามแล้วมีการยืนยันว่าบังแจ็คเป็นคนขับอูเบอร์ เดวิด ใช่ครับ ขับ Uber Eats ส่งอาหาร ล่าสุดมีคนเพิ่งเจอเขาเลยตอนนี้ ไปรับแฟนเขาที่ร้านอาหารไทย แฟนเขาเป็นเด็กเสิร์ฟอาหาร บังแจ็คเพิ่งไปรับแฟนมาที่ร้านอาหารชิคาโก อิลลินอยส์ ตอนนี้ที่ชิคาโกประมาณตี 1แล้ว เพิ่งไปรับแฟน เขาชอบรับดึก เพราะเขาขับรถแท็กซี่ด้วย ขับรถส่งอาหารด้วย แฟนทำร้านอาหารครับ